เห็นผลมาก เรามาร์กไป สามสิบ นาทีใช่ไหมพอดึงออกมันรู้สึกว่าเออน้ำมันไม่เยิ้มแล้วคือแบบพวกสารสกัดต่างๆมันซึมเข้าผิวเราจริงๆ สวัสดีค่ะ ชื่อแพทนะคะ อาชีพนางแบบฟรีแลนซ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ คือเราเนี่ยทำอาชีพนางแบบจะมีปัญหาในเรื่องที่เราต้องไปเจอแสงแดด แสงไฟ แสงแฟลชบางทีเนี่ยเราทำงานทุกวันแล้วออกกองทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ผิวเราเนี่ยหมองคล้ำเป็นขุยแล้วก็ดูโทรมแบบเพราะว่าเวลาเราออกกองเนี่ยเราก็ต้องไปด้วยหน้าสดเขาก็จะแบบอาทักแล้วว่าผิวดูคล้ำลงทุกวันเลยดูหมองคล้ำแต่งหน้าไม่ติดคือถามช่างแต่งหน้าได้เลยว่าแบบทุกครั้งที่แต่งหน้าอย่างเงี้ยเขาเอาแปรงถูที่หน้าเราหน้าเรามันจะเป็นขุยไม่มั่นใจค่ะ ก็เลยแบบอยากหาผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวหน้าเรา ใช้มาทั้งมาร์คชีตมาร์คแผ่น ซึ่งเวลาที่เราใช้เนี่ยพอตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ให้ความชุ่มชื่นขนาดนั้นก็ไม่ได้ใช้ต่อค่ะ คือจริงๆเราแอบไปดูก็คือพี่สาวเป็นนางแบบ ซึ่งเวลาที่เขาเนี่ยจะถ่ายแบบใช่ไหมคะเขาต้องมาร์กหน้าทุกครั้งก่อนที่เขาจะแบบออกไปถ่ายแบบเลยเราก็เลยถามเขาเขาก็แนะนำว่าโอเคมาร์กตัวเนี้ยมันมันเป็นตัวแบบ hydrogel นะ เวลาที่แบบมาร์กแล้วอะหน้ามันจะฉ่ำแล้วก็แต่งหน้าติดเราก็เลยไปขอลองก่อนค่ะตอนแรกพอฉีกซองออกมาปุ๊บเรารู้สึกว่าโอเคแผ่นมาร์กมันไม่เหมือนของอันอื่น มันจะเป็นผิวแบบคล้ายๆเจลลี่พอเวลาแบบวางมาร์กไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะแบบแนบกับผิว แล้วก็ทำให้ผิวเราเย็นดูผ่อนคลายแล้วก็ตัวน้ำของมาร์กเนี่ยมันก็ค่อยๆแบบซึมเข้าผิวไปเลยอย่างเงี้ยแล้วพอแบบเรามาร์กไป สามสิบ นาทีใช่ไหมพอดึงออกมันรู้สึกว่าเออน้ำมันไม่เยิ้มแล้วคือแบบพวกสารสกัดต่างๆมันซึมเข้าผิวเราจริงๆ เห็นผลมาก อย่างแรกพี่รู้สึกว่ามาร์กที่มาจากเกาหลีเนี่ยเขาต้องคุณภาพค่อนข้างดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไปศึกษาหาข้อมูลจากในเพจเขาเพิ่มด้วย ก็เลยแบบโอเคมั่นใจ แล้วก็อยากบอกเลยค่ะว่าคนที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำ เจอพวกแสงไฟแสงแดดหรือว่าผิวแห้งเป็นขุยอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ลองมาลองใช้มาร์กตัวนี้ เพราะว่ามาร์กตัวนี้เนี่ยมันมีสารสกัดที่เข้มข้น แล้วก็เรามาแค่ สามสิบ นาทีอะค่ะ ดึงมาร์กออกมาเราจะเห็นความฉ่ำน้ำของมาร์กเลย ก็ยังไงลองไปลองดูกันได้นะคะ